อ่ะสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับทุกคน
ครับสวัสดีครับนิกสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านทุกคนครับวันนี้วันหยุดวันหยุดนะวันเสาร์
อืม อ่า
ก็บางคนก็ไม่ได้หยุดนะ
อืม
เออบางคนก็ทำงานวันเสาร์เลยด้วยบางคนทำทั้งเจ็ดวันก็มีนะโอเคไหม
ใช่ครับ ยุคนี้
ก็แล้วแต่ลักษณะงานแล้วแต่ความสุขบางคนก็มีความสุขที่ทำงานทุกวันนะ
ผู้ว่าเราก็ทำทุกวันนะครับผู้ว่าคนใหม่เราต้องไล่ไปนอนแล้วเนี่ย
เออ อ่ะมาโอเคนะครับวันนี้ ปกติเวลาเข้าซื้อขายหุ้นกันนะครับ
<laughs> อืม
สายที่ที่เรียกว่าพวกเก็งกำไรหรือเทคนิคอ่ะ
ครับ
โดยส่วนใหญ่ โดยส่วนใหญ่นะกำไรกันรอบหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หรูกันใช่ไหม เออจังหวะดีๆก็คือซื้อแล้วมันมันบวกขึ้นลิ่ง
ใช่
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มที่ประมาณนั้นนะ
อืม
แต่ส่วนใหญ่แต่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ส่วนใหญ่ก็จะกำไร ห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าขาดทุนที่ขาดทุนเป็นสิบ ยี่สิบใช่ไหม
<laughs>
ทีนี้มีบางคนมีบางคนก็ทำเขาจัดพอร์ตหุ้นแบบนี้นะครับบางคนซื้อหุ้นแล้วเนี่ย หุ้นนะไม่ใช่ ดี ดับเบิลยู นะกว่าจะขายทีก็กำไรเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองร้อย สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีเนี่ยสักบางคนนะ
ครับ
อืมบอกไอ้แนวนั้นมันแนว วี ไอ แนวแนวพื้นฐานบอกไม่ใช่แนวกราฟแนวเทคนิคเลยครับ
เทคนิคจ๋าเลยนั่นน่ะ
เออใช้เทคนิคใช้กราฟใช้นี่เลยแหละครับแล้วก็ทำยังไงถือกันยังไง ถึงนั่งทับมือกันได้นานแบบนั้น
อืม
เออบางทีไม่บางทีที่นานไม่ใช่ว่าเป็นปีด้วยนะบางทีสักสามเดือนหกเดือนเลยอย่างผมก็เคย run trend หุ้นตัวนึงก็กำไรเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ในสามเดือนอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
ครับงั้นการจัดพอร์ตหุ้น แม้จะเป็นสายเทคนิคจัดได้สองแบบนะครับคือแบบแรกคือหวือหวาเข้าเร็วออกเร็วโอเคปะ
อือฮึ
รู้ผลเร็วใช่ไหมรวยปั๊บวันต่อมาก็จนปุ๊บก็มีโอเคไหมใช่ไหม
ใช่ครับ <laughs> เออ
ร้อยเปอร์เซ็นต์จะเป็นพอร์ตระยะสั้นหมดเลยเล่นคลื่นย่อยหมดเลย
เออ เหมือนเหมือนเข้าเหมือนเข้าหอโคมแดงอะไรอย่างเงี้ยครับ เข้าอย่างเศเข้าอย่างเศรษฐีออกอย่างยาจก
เออนั้นจะ
<laughs>
ส่วนอีกประเภทหนึ่งเทคนิคเหมือนกันอย่างปรมาจารย์นักเทรดเทคนิคประเทศไทยท่านหนึ่งมือต้นน่าจะมือหนึ่งเลยก็คือเสี่ยป๋องวัชระเนี่ยนะครับ
ครับ
วัชระแก้วสว่างเนี่ย
อ่า
แกจะพอร์ตเป็นสองสองส่วนนะ
อืม
จะจะมีส่วนหนึ่งที่เป็นเล่นสั้น เล่นคลื่นย่อยคลื่นรองอีกส่วนหนึ่งเล่นคลื่นใหญ่เล่น primary trend อ่ะ
อื
เห็นไหม
ม
ถือยาวมีนะครับ มีแล้วกำไรทีเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับมีเป็นแบบนั้นอยู่
ครับ
นี่จะถือยาวถือด้วยอะไรนะครับ ข้อแรกก่อนนะการจะเข้าเลือกซื้อหุ้นถือยงถือยาวเนี่ยข้อแรกหุ้นแบบนี้จะต้องไม่ใช่หุ้นปั่นไม่ใช่หุ้นเก็งกำไรอย่างเดียวต้องพื้นฐานดีนะ
อืม
ต้องพอวิเคราะห์พื้นฐานเป็นอยู่บ้าง
อืม ครับ
แนวโน้มธุรกิจเขาน่าจะโตนะในช่วงนี้มีมีข่าวคือ support อ่ามี
อ่า
story support
ต้องรู้เรื่อง fundamental
อ่าสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งอาจจะไม่ลึกเท่า วี ไอ โอเคปะ
ครับ
สองพอรู้ fundamental เสร็จคราวนี้อ่านกราฟเป็น
อืม
แล้วก็ run trend ด้วย อี เอ็ม เอ โอเคไหม
<laughs> อีเอ็ม
run trend อี เอ็ม เอทำไงอ่านกราฟเป็นดูพื้นฐานเป็น
เอ
run trend ด้วย อี เอ็ม เอ ครับ
อี เอ็ม เอ นี่เราดูกันทุกคลิปนะครับ
อ่าเนี่ยมาดูว่าจริงๆเวลา อี เอ็ม เอ run trend เขา run กันยังไงนะครับ
ใช่หลายคนอาจจะหลายคนอาจจะไม่เข้าใจบางทีผมพูดเฮ้ยท่านเส้นห้าวันเส้นเส้นสองร้อยวันนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่เข้าใจมันไอ้เส้นห้าวันเส้นสองร้อยวันนี่มันอะไร
อ่ามา อ่านะครับ
อ่า
อ่าครับ
วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้กัน
เอาเลยแล้วเรามาดูกันว่าเรา run trend ด้วย อี เอ็ม เอ เราเลือกหุ้นที่จะ run trend เลือกก่อนนะโอเคไหม
ครับ
ทีนี้บอกก่อนนะครับในคลิปนี้นะ ผมยกตัวอย่างมาเฉยๆไม่ได้เชียร์ว่าให้ซื้อแล้ว
อืม
run trend ตัวนี้โอเคไหมเราสมมุติเราสมมุติโอเคไหม
ใช่เราสมมุติ
มันต้องเลือกมาสักตัวโอเคไหม งั้น
ครับ
ถ้าจะซื้อตามให้ใช้วิจารณญาณวิเคราะห์กันส่วนบุคคลก่อนโอเคไหม
ใช่ครับ
นะครับใช้ความรู้ที่เรามีก่อนนะครับไม่ใช่เอาหุ้นที่มายกตัวอย่างแล้วซื้อตามเลยโอเคไหม
อืม
อ่าต้องบอกกันนะครับว่าซื้อตามรวยก็แล้วไปแต่พลาดก็ตัวใครตัวมันนะไม่ได้เชียร์
<laughs>
เอามาเรามาดูสมมุติเราเลือกหุ้นนะผมเข้าแชร์หน้าจอ
โอเค เดี๋ยวก่อนจะไปดูก่อนจะไปดูนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้หน่อยนะครับ
อ่านะครับเพื่อเป็นประโยชน์อะไรนะครับย้ำนะครับ
อ่า ใช่
รักมากกด Subscribe ครั้งเดียวพอไม่ต้องเบิ้ลนะครับ
อ่า ใช่ครับ ปุ่มไลค์ก็ปุ่มไลค์อยู่ทางซ้ายนะครับ อย่าเผลอไปกดทางขวานะ
อ่านะครับมา
<laughs> อ่ะโอเคเป็นมุกเล็กๆอ่ะต่อกันดีค่ะครับ
อ่า สมมุติสมมุตินะ เรา search หุ้นใช่ป่ะ search หุ้นนะ
ครับ
search เสร็จเราก็เข้าเว็บของเซ็ตอ่ะ
ครับ
นะ S S E T Z O R T X เนี่ยนะครับแล้วก็เอาชื่อหุ้นสมมติเราเล็งชื่อหุ้นตัวนี้
ครับ
Asian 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 นะ
ครับ
เราดูว่าสมมุติดูว่าธุรกิจตัวนี้คงจะโตโอเคไหมเราก็เลือกใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
เลือกเข้ามาโอเคดูตรงไหนบ้างก็ไปดูตั้งแต่ผลประกอบการเนี่ยเขียนว่าผลประกอบการงบการเงินเห็นไหมครับ
ครับ
คลิกปั๊บอ่าคลิกปั๊บมันก็โชว์หน้าจอเห็นไหม เขามีสินทรัพย์ทั้งหมดเท่าไหร่เขามีหนี้สินเท่าไหร่ไหม
อืม
อันนี้นะไตรมาสหนึ่งหกห้านี้แต่ละปีตรงนี้หกสองหกสามหกสี่ตั้งแต่หกหนึ่งสี่ปีย้อนหลังเห็นไหมครับ เช่นเนี้ยเขามีสี่ปีย้อนหลังเราสินทรัพย์ก็โตขึ้นไหมโตขึ้นหนี้สินล่ะครับเมื่อเทียบกับส่วนผู้ถือหุ้นเป็นไงหนี้สินต่ำกว่าส่วนผู้ถือหุ้นเห็นไหม นะพื้นฐานใช้ได้แบบนี้พื้นฐานใช้ได้นะพื้นฐานใช้ได้ครับจากนั้นไปดูว่าที่ผ่านมาก็เป็นไงปีหกสี่มีการเพิ่มทุนจดทะเบียนมาหน่อยหนึ่งโอเคป่ะนะครับ
ใช่ครับ ครับ
รายได้รวมเป็นไงโตขึ้นไหม
โต
โตขึ้นนะครับกำไรรายได้ไม่พอต้องดูกำไรกำไรคือดูกำไรสุทธิเป็นไงครับโตไหม
อืม
โตขึ้นนะครับจากเห็นไหม
สวยงามด้วย เลขสวยด้วยเนี่ย
เออ จากเท่าไหร่สร้อยสามสิบเป็นแปดร้อยกว่าล้านเป็นพันล้านดูสามปีย้อนหลังกันนะครับเห็นไหมโตขึ้นโตขึ้นนะ
โอ้โห เออ ครับ
ไตรมาสหนึ่งปีนี้กำไรแล้วสองร้อยสี่สิบแปดล้านละถูกปะ
โอ้โห เลยกำไรปีหกสองไปแล้ว
ถ้าสี่ไตรมาสถ้าสี่ไตรมาสก็มีมีโอกาสที่จะพอๆกับ ไตรมาสปีหกสี่ได้เลยใช่ปะ
ครับ ใช่
ดูนี้ดูพื้นฐานคร่าวๆก่อนนะ ทีนี้เราก็ไปคาดการณ์ต่อว่าเฮ้ยแบบนี้เขาน่าจะโตต่อไหมธุรกิจเขาอะเราไปหาเองธุรกิจเขาทำอะไรขายอะไรโอเคไหมจะไม่จะไม่บอกในคลิปนี้นะครับ
อืม ครับ
ดู อาร์ โอ อี อาร์ โอ อี คือความสามารถในการทำกำไรแหละถูกไหมเป็นไงโตขึ้นไหม
อืม อ่า
นี่พรวดจากอ่าสิบสามกว่าเปอร์เซ็นต์เขาบอกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปถือว่าใช้ได้แต่ป๋ากันไปเท่าไหร่หุ้นตัวนี้
อือหือ
ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ถูกไหมอ่าอย่างเงี้ยดูพื้นฐานเสร็จเราไปดูต่อว่า พี อี เขาเป็นไง พีอีแต่ดู
อืม
พี อี อย่างเดียวไม่ได้นะครับดูอัตราเงินปันผลปันผลก็ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เทียบกับราคาหุ้นพอใช้ได้นะ
ครับ
อ่าจากนั้นเราไปดูตัวนี้ครับ เห็นคำว่านะครับไปดูคำว่าเอ่อ เดี๋ยวนะครับ fact sheet fact sheet คืออยู่ตรงไหนก่อนนี้นะครับอ่าสรุปข้อสนเทศเห็นไหม หรือ fact sheet ใช่ไหม
ครับ
อ่าสรุปข้อสนเทศคลิกตรงนี้ครับปั๊บ เขาจะมาบอกว่าไอ้ตัวนี้ทำธุรกิจอะไรบ้างเห็นไหมก็จะบอกในนี้หมวดอุตสาหกรรมไหนธุรกิจอะไรใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็ดู พี อี ตรงนี้เห็นไหมเห็นพอมาอย่างนี้นะ
ครับ
E เขาบอก พี อี ของเขาว่า สิบสองจุดหก เท่าแต่อุตสาหกรรมอะไรกลุ่มเดียวกับเขาว่า สามสิบแปด เท่า พี อี อ่าแต่ พี อี เป็นไงต่ำกว่ากลุ่มไหม
ต่ำกว่ากลุ่ม
ต่ำกว่ากลุ่มเอาละคร่าวๆนี้พื้นฐานโดยประมาณเราสมมุติว่าจับเสร็จเราก็เลือกไอ้นี้พอเลือกเสร็จแต่ผมจะไปเลือกดูย้อนหลังให้เลือกจากวันนี้ผมจากวันนี้ไปเราไม่รู้คุณไปหาข้อมูลเองนะว่า เออมันมันจะโตไหมโอเคป่ะ
ครับ
ธุรกิจกำลังกำไรจะโตไหมคือ เอ่อทั้งหมดมันจะน่าซื้อไหมอยู่ที่มันโตไม่โตโอเคไหม
อืม
เอาละพอเลือกได้เสร็จ ผมเปลี่ยนหน้าจอนิดนะครับอ่าแชร์นะครับโอเค ทีนี้เราก็ไปดูเราจะซื้อใช่ไหม
ใช่แล้วเรากำลังจะซื้อแล้ว
อ่าสมมุติว่า เราจะซื้อหุ้นตัวนี้ในอดีตชาติเมื่อตอนปีประมาณปีไหนนะปีสองพันยี่สิบนะ
ครับ
ปีสองพันยี่สิบเหตุผลไม่ที่ซื้อเมื่อไหร่ไหมคือข้อแรกเราดูกราฟเป็น
อืม
ปรากฏหุ้นตัวนี้เนี่ยเริ่มขึ้นจากจุดต่ำนะครับแล้วจากนั้นมีการเปิดกระโดดข้ามคลื่นใหญ่ของเขามาเห็นไหมชุดนี้คือเปิดกระโดดณตอนนี้ณวันที่เท่าไหร่ครับสิบสองเดือนห้านะ
ครับ สิบสองเดือนห้าปีสองพันยี่สิบ
พอเปิดเสร็จเราจ้องใช่ไหมก็เปิดกระโดดต่ออีกวันหนึ่งนะแล้วก็
อืม อืม
กองอยู่ข้างบนใช่ไหมจากนั้นพอย่อตัวลงมาแล้วเริ่มเขียวทางนี้ก็คือจังหวะ
อ่า
buy on dip เราจะเข้าแล้วนะ เอาละจะเข้าตรงนี้เลยเข้าราคาสักเท่าไหร่ดี สามจุดห้าหก
สามจุดห้า
แล้วกันนะ
ครับ
เข้าราคาสูงสุดของวันนั่นแหละใช่ไหม
เอ้ยเดี๋ยวนะอาจารย์
เรียงไล่กระโดด เออกลัวตกรถกลัวตกรถไล่เลย
<laughs>
ไล่เลยที่นี่คำถามคือพอซื้อตรงนี้ถ้าจะ run trend ยาวๆเราจะถือกันถึงเมื่อไหร่แล้วจะขายเมื่อไหร่
อืม
เออนะครับเราจะขายที่จุดไหนขายจุดนี้เลยเหรอ เป็นไปได้ไหม ยากคูดถูกไหม
อืม ครับ
ยกเว้นตั้งเอาขายเอาเลิกวันนี้กูต้องขายอ่ะบังเอิญโชคดีได้ราคาสูงสุดซึ่งแน่นอน <laughs> ก็ทำไม่ได้ถูกไหม
<laughs>
มันต้องอาศัยโชคถ้าจะอาศัยหลักการขายยังไงครับ อ่ะมาดูกัน
อืม
run trend ยังไงเรามาตั้งค่านี้เลยเซตตัวของ moving average exponent หรือ อีเอ็ม
หรือ
เอ นั่นเองครับเซต อี เอ็ม เอ เข้ามานะ
อ่า
พอได้ อี เอ็ม เอ เสร็จนะครับ อี เอ็ม เอ เสร็จเราจะมาตั้งค่าก่อน
อ่าทำไม
ปกติถ้าจะ run trend
อืม
ถ้าดูระยะสั้นระยะกลางเนี่ยในระยะไม่ยาวเกินไปไม่ถือกันข้ามชาติมากนะ run trend มักจะใช้เส้น อี เอ็ม เอ ผมจะใช้ อี เอ็ม เอ สิบ นะครับอี
อืม
เอ็ม เอ สิบ วันนะครับตัดกับ อี เอ็ม เอ เอ่อ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ
อ่าไอ้วันนี้มันคืออะไรครับเนี่ยอาจารย์
อ่ะเราดู คือราคาเฉลี่ยย้อนหลังสิบวัน
อ๋อสมมติว่าโอเคห้าเราเราเลือกห้าวันก็คือราคาเฉลี่ยย้อนหลังห้าวันสิบวันก็คือราคาย้อนหลังสิบวันอืม
อ่าห้าวันกลาง อ่าครับ นี่คือ อี เอ็ม เอ ได้มาแล้วราคาเฉลี่ยย้อนหลังสิบวันได้มาแล้วทีนี้เราเพิ่มอีกเราเพิ่มอีกก็คือเอา
ครับ
อี เอ็ม เอ ห้าสิบวันมานะครับห้าสิบวันมาด้วย
เออ ทำไมถึงต้องดูหลายๆตัวอาจารย์
อ่าเราจะดูว่าตอนนี้ ราคาเฉลี่ยย้อนหลังระยะสั้นกับราคาเฉลี่ยย้อนหลังระยะกลาง
อ๋อ
ในขณะนี้อันไหนสูงกว่ากันแล้ว นะครับ
อ๋อห้าสิบวันนี่ถือเป็นระยะกลางแล้วเหรอครับ
อ่า เป็นสักระยะกลางอย่างเงี้ยโอเคแล้วก็ใส่ห้าสิบวันนะครับห้าสิบวัน
อืม
พอใส่ห้าสิบวันเส้นห้าสิบวันดันสีคล้ายๆกันใช่ไหม
อ่ะเปลี่ยนสี
สีเปลี่ยนสีห้าสิบวันนี้เนี่ยสีคล้ายกันนะครับ ก็ไปที่สไตล์นะครับไปที่ plot
<laughs> อ่ะ
ใส่สีอะไรดีเอาแดงไปเลยนะ
เอาสีอะไรก็ได้นะ อ่า
เอาแดงไปเลยรู้นะครับ
ครับ
เห็นไหมอ่านะครับ อี เอ็ม เอ นะครับข้อแรกก่อนนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเส้นเคลื่อนที่ระยะสั้นเส้นราคาเฉลี่ยสั้น ตัดขึ้นเหนือเส้นราคาเฉลี่ยระยะที่ยาวกว่า
ครับ
จุดตัดจุดนั้นเขาเรียกว่าตัดแบบนี้เรียก golden cross
อืม
เรียก golden cross เมื่อไหร่ที่ตัดขึ้นยืนเหนือเป็นจังหวะที่ หลายคนก็จะเข้ากัน
อ่าครับ
เกิด golden cross เข้าเลยอย่างเงี้ยพอตัดปั๊บ golden cross ใช่ไหมหาจังหวะนี้บางทีคนเข้าจังหวะนี้เพราะเกิด
อ๋อ
golden cross แล้วยืนเหนือแล้วก็เข้าแต่จังหวะนี้เลยก็จะมีบางคนเข้า
อืมครับ
แต่สมมติว่าหุ้นตัวนี้ตรงนี้เราไม่เห็นเราไม่เห็นเรามาเห็นตอนเปิดกระโดดบวก volume มัน volume โผล่เห็นไหม
ครับ
กระโดดเราเห็นใช่ไหมเห็นตรงนี้เลยแล้วเห็นว่ามี golden cross มาพักหนึ่งแล้วด้วยแล้วตัว อี เอ็ม เอ ระยะสั้นกับระยะ ยาวเนี่ยเขาเริ่มขนานขึ้นไปด้วยกันวิ่งไปทางเดียวกันมาแล้วระยะหนึ่งแล้วนะ
อืม ครับ
เราเราจ้องเราจ้องแล้วแล้วเราไปเข้าตอนไหนขยายนี่เราเข้าโซนนี้ครับ เพราะอะไรครับ มันขึ้นกระโดดแล้วย่อตัวและจังหวะพอมีแท่งเขียวเล็กๆแท่งนี้ณวันที่สิบเก้าเดือนห้าปีสองสิบนะ
อืม ครับ
จังหวะนั้นคือจังหวะเป็น buy on dip เราก็เลยเข้า
อืม
ถูกไหม เข้าแต่ตรงนี้เลยราคาเท่าไหร่พี่นี่เราเข้าดูราคานะเข้าเท่าไหร่ดี
สามจุดห้าห้าห้าหก
สามจุดห้าหกนะ
ห้าห้าแปด อ่าครับแถวๆนี้แหละ
อ่าสามจุดห้าหกสมมติเข้า สามจุดห้าหก นะโอเคเอา สามจุดห้าแปด ยังได้เลยนะ
อืม
เข้าแบบเหมือน รถตกรถอะราคามึงขายเท่าไหร่กูซื้อเท่านั้นอะโอเคไหม คว้ามาเลยเคาะขวาเปรี้ยง
<laughs>
สามจุดห้าแปด เลยโอเคปะ
ครับ
ราคามาปิดที่ สามจุดห้าหก ก็ไม่เป็นไรลงไปช่องเดียวใช่ปะ
ใช่ครับ
อ่าหลังจากนั้นจะขายเมื่อไหร่จะขายเมื่อไหร่ล่ะทีนี้พี่นิก
อืม
จะ run trend ไปได้ถึงขนาดไหนงั้นวิธี run trend คือเราเกาะแบบนี้ครับว่าเมื่อไหร่ก็ตาม ที่กราฟราคาเขายังคงทำ higher high ทำ higher low ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วไม่ลงมาปิด stop loss ไม่ลงมาหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบวัน
อืม
ถ้าไม่หลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบวันไม่ขายพี่ run เรื่อยๆไม่ขาย
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องว่าจะนั่งทับมือด้วยเลยเอาไอ้เส้น อี เอ็ม เอ นี่แหละทับมือ
<laughs> คือต่อให้บางวัน เอ่อ แท่งเทียนมันโหนเส้นสิบ
มาแบบนี้เลย มี
ก็
เส้นไม่เป็นไรเออ
เออ ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอ่าอย่าลงต่ำกว่าห้าสิบนะ
เออ อ่า
อ่าถ้าไม่ต่ำกว่าห้าสิบไม่ขาย
คือจะไต่จะโหนก็ปล่อยไปงั้น
ดังนั้นเรา เราซื้อ เออซื้อ สามจุดห้าแปด ใช่ไหม
อ่าครับ
ขึ้นมาถึงนี้ราคาเท่าไหร่
โอ้ สี่จุด
สี่จุดเจ็ด
โอ้ กำไรเท่าไหร่แล้ว
เป็นเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วนั่งทับมือไหวไหม
เออ
ดู อี เอ็ม เอ มันไม่หลุดหันหน้าหนีออกจากจอไปเลยพี่
เออ ไปดูตัวอื่นครับ ไปดูตัวอื่น
ไปดูไปไม่ต้องยุ่งตัวนี้
<laughs> ใช่
มาดูวันละรอบวันละรอบเนี่ยครับดูดูอาจจะพักเที่ยงดูบ่ายด้วยเนี่ย
เออ อืม
ขึ้นไปแบบนี้เปิดกระโดดแล้วเสือกทิ้งแดงแบบนี้น่ากลัวไหมแล้วตามด้วยแดงสามแท่งเป็นสี่แท่งด้วยน่ากลัวไหม
อ่า
ชักน่ากลัวน่ากลัวไหมแต่มันไม่หลุด ไม่หลุดดีไหมสิเป็นไงถือต่อไหมถือต่อก็ขึ้นต่อไปเรื่อยๆไหมรันไปเรื่อยๆเลยแล้วมาขายตอนไหนครับเนี่ยตอนมาหลุด
อืม
อี เอ็ม เอ ห้าสิบแท่งนี้แหละขาย
อืมครับ
งั้นราคาขายจะเป็น เมบีเป็นราคานี้เลยเท่าไหร่ครับ
อ่า โอ้ย เจ็ดจุดเจ็ดห้า
เจ็ดจุดเจ็ดห้า
อ่ะ ซื้อมาตอน
เราซื้อมาเท่าเมื่อกี้เราซื้อมาเท่าไหร่
สาม สามจุดห้าแปด
สามจุดห้าแปด กำไรกี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้
เออ ขึ้นมา เกือบสี่บาท
ก็กว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์
<laughs> กว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ นี่คือการ run trend ด้วย อี เอ็ม เอ นั่งทับมือไปเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ
เออไม่ต้องสนนะจะเกิดปรากฏการณ์อะไรแบบนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไม่ตกใจ
อืม
ตราบใดที่มันไม่หลุดนะหลุดเมื่อไหร่ก็ปล่อยโอเคป่ะ หลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ
อืม
ก็ปล่อยทำตามวินัยถ้าหลุด อี เอ็ม เอ ห้าสิบ ก็ปล่อยครับ
อืม อืม
อ่านะเล่นแบบนี้นะครับนี่คือการ
เนี่ย
run trend ด้วย อี เอ็ม เอ ครับ
เออ มันก็แค่นี้เองอะเนาะอาจารย์
อ่าแล้วบางทีมันจังหวะที่มันหลุดตรงนี้เห็นไหม พอมันหลังจากหลุดไปแล้วเราก็ปล่อยทางนี้พอหลังจากนั้นถ้าดีก็พอตามดูปรากฏว่ามันมีเวลาที่เส้นระยะสั้นสิบวันตัดลงมาอยู่ใต้เส้นระยะยาวเขาเรียกว่า
อ่า อ่า ครับ
dead cross
อ่า จะมีอยู่สองชื่อนะครับ ตัด
ครับ
ตัดขึ้นเป็น Golden Cross ตัดลงเป็น Death Cross
อ่าตัดตัดลงเป็น
ตาย
dead cross อ่าตายแล้วปล่อยปล่อยเออจะปล่อยตอนตอนตัดลงก็ได้แต่ว่าเราสังเกตว่าตัดลงบางทีมันมันมันต้องรอเวลากว่าเส้นกว่าเส้นจะทำหน้าที่มันนะครับมันเป็นมันมีค่าเฉลี่ยมีค่าต่างๆที่จะออกมานะ
ตัดตาย ครับ อืม
นั้นจังหวะนี้คือจังหวะที่ที่ที่ผม run trend ผมจะปล่อยแบบนี้นั้นกำไรบางทีหุ้นบางตัวที่ผมจัดพอร์ตเป็นระยะยาวก็จะถือ
อืม
run trend กันยาวๆยาวแค่ไหนยาวจนกับยาวหลุด
อืม
อี เอ็ม เอ โอเคไหมบอกไม่ได้ว่ายาวแค่ไหนหลุด
อ๋อ
อี เอ็ม เอ เมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละพี่
อ่ะ อย่าง อย่างเนี้ย อย่างล่าสุดเนี่ยอาจารย์ วัน วันล่าสุดเลยเนี่ย ที่เห็นอยู่ใน ในจอเราเนี่ยอาจารย์
เออครับ
มันเส้นสิบกับห้าสิบมาบรรจบกันพอดีเลย เป๊ะๆเลยเนี่ย อือหือ
หมายถึงตรงไหนตรงนี้เหรอ
น่า นั่นแหละครับ ใช่
ตรงนี้คือเส้นระยะสั้นกำลังจะตัดขึ้นเหนือระยะ
ใช่ ระยะยาว
ยาวจริงๆก็ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ล่าสุดนะจังหวะตรงนี้นะครับจังหวะตรงนี้ครับก็คือเป็นจังหวะที่ข้อแรกเขาเริ่มมีการกลับตัวก็ยก
อ๋อ
higher high higher low ขึ้นมาแล้ว
อ่า
แล้วย่อตัวลงมาแล้วอยู่เส้นกำลังจะตัดขึ้นแบบนี้เป็นจังหวะที่กำลังจะเกิดณวันนี้นะกำลังจะเกิดเขาเรียกว่า
ครับ ก็อืม
golden cross
Golden Cross อืม
อ่าซึ่งจังหวะแบบนี้ก็เป็นจังหวะหนึ่งนะครับที่ ที่น่าสนใจที่จะเข้าต่อกลับมาใหม่ได้นะ
อืม
เออเรา return กลับเขาได้นะหลังจากเขาเราปล่อยเขาไปทำทางได้ระยะหนึ่งเห็นไหม
ครับ
เรากลับมา return ตรงนี้ได้ครับ อ่าหลังจาก return ตรงนี้เป็นไงครับนี่ก็มาเห็นไหมเขาก็ไปต่อเลยครับ
นี่ไปต่อเลยอืม
เออหลังจากเกิด golden cross ใช่ไหม
อ่าอันนี้มีเฉลยให้ดู
บวก pattern เออนะครับ บวก pattern เห็น golden cross เข้าต่ออีกแล้วแล้วก็ไล่ run trend ต่อใช่ไหม
ครับ
จะมาปล่อยกันตอนไหนยังไม่ได้ปล่อยสักทีเนี่ย
โอ้โห
ใช่ไหมนี่ต้องมาปล่อยแท่งนี้ครับ
อืม
ต้องมาปล่อยแถวส่วนนี้ แล้วบอกเอ๊ะทำไมไม่ปล่อยตรงนี้ก็กูไม่รู้มันจะลง
กูไม่รู้
ใช่ไหมทำไมไม่ปล่อยตรงนี้ก็ใครจะปล่อยได้ละตรงนั้นถูกไหม
นี่ค่าละ เออ
แต่ถ้าโดย อี เอ็ม เอ นะ run แบบนี้ครับ
นี่ถ้าวิเคราะห์พื้นฐานได้ดีอย่างที่เราพูดกันเมื่อต้นคลิปนะครับ แล้วก็
ครับ
ดู อี เอ็ม เอ ได้นั่งทับมือเป็นเนี่ยเข้าตั้งแต่สามบาทห้าแปดเนี่ย
ครับ
เมื่อกี้ราคาไปถึงไหนสิบกว่าบาท
อ่าถ้า run run trend ไปเรื่อยๆคืออาจจะขายตอนเจ็ดบาทกว่ารอบหนึ่งก่อนนะแล้วมาเก็บกลับอีกรอบหนึ่งประมาณโซนไหนโซนนี้ก็ประมาณราคาสักเท่าไหร่แถวๆแปดบาทนะ
อ่า ตอนนี้ก็ แปดบาท
แปดบาทแล้วไปไปขายอีกทีโซนประมาณสิบกว่าบาทใช่ปะ
อืมครับ
เนี่ยมาสิบกว่าบาทอีกรอบนี่ไหมอย่างเงี้ย โอเคไหม
อ่า
อ่านะครับซึ่งแบบนี้ถ้า run trend มีมีโอกาสที่จะได้กำไรรอบหนึ่งเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์หรือสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีสำหรับบางคนครับ
อืมใช่ครับ
ครับงั้นนี่คือคร่าวๆของการใช้ อี เอ็ม เอ นะครับในการ run trend run trend เป็นเห็นกำไรกันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ได้เลยสำหรับ อี เอ็ม เอ ครับ
ครับ
ครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทั้งท่านนะครับ
อืม ครับ
ลืมนะครับสงสัยอะไรเม้นถามเข้ามาได้เลยในคลิปนะครับเดี๋ยวตอบให้ในคลิปถัดไปนะครับ
อ่า ครับ
นะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมานะครับ
อ่า
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะครับ
ครับ
แล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ